เคล็ดลับที่จะทำให้คนเกิดวันจันทร์เข้าถึงวิธีเสริมดวง สร้างบารมี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ ชีวิตรุ่งโรจน์ สิ่งที่เคยคิดเคยฝัน ก็จะกลายเป็นความจริง ชีวิตที่เคยติดติดขัดขัด ทำสิ่งใดก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัติ รับรองว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นภายในสามวันเจ็ดวันอย่างแน่นอน ถ้าท่านฟังจบคลิปนี้ ถือว่าเป็นบารมีอันใหญ่หลวงของท่าน เพราะว่าท่านจะหลุดพ้นจากความทุกข์จน กลายเป็นคนร่ำรวย ชีวิตมีสุข เงินไหลนอง ทองไหลมา มีแต่โชคแต่ลาภ ก่อนจะเข้าไปรับชมเคล็ดลับเหล่านั้น ฝากทุกท่านกดติดตาม แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงร่ำดวงรวย ให้ตัวท่านด้วยนะครับ เปิดตำราโหราศาสตร์ ตำราที่มีความศักดิ์สิทธิ์และแม่นที่สุด ตามที่ตำนานแต่โบราณโบราณได้กล่าวไว้ว่า คนเกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนดวงดีมาตั้งแต่เกิด จับอะไร ทำอะไร ก็มีแววที่จะประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่น เนื่องจากคนเกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนช่างพูด ช่างจา มีวาทศิลป์ในการพูด และรักในการติดต่อสื่อสารกับผู้คน นอกจากนั้นยังเป็นคนมีหลายบุคลิกภาพที่สามารถปรับใช้เข้ากับคนได้หลายประเภทมากๆ แต่ว่านอกจากจะมีข้อดีแล้ว คนเกิดวันจันทร์นั้นก็ยังมีวิบากกรรมที่ติดตัวมาแต่ชาติเก่าชาติหลัง ซึ่งกรรมเหล่านั้นแหละที่เป็นสิ่งฉุดรั้งชีวิตของเราให้ตกต่ำไม่ก้าวหน้า จับอะไร ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ไม่ขึ้นไม่เกินสักที หรือหนักไปกว่านั้น ก็ถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเลย เนื่องจากว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นมีกรรมเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งพาให้ทำดีกับคนไม่ขึ้น ทำดีกับได้โทษ เรื่องเงินเงินทองทองก็ขัดสน ติดติดขัดขัด เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านอยากเป็นคนโชคดี มีโชคมีชัย จับอะไร ทำอะไร ก็มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่เงินแต่ทอง หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ท่านก็ควรที่จะทำตามสี่เคล็ดลับต่อไปนี้ ที่จะเสริมดวง สร้างบารมีให้ท่าน ให้ท่านเป็นคนมีโชคมีลาภ จับอะไร ทำอะไร ก็มีแต่เงินแต่คำ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือการทำบุญเพื่ออุทิศหาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญเพื่ออุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น คือการลดละความอาฆาตพยาบาทที่เราเคยอาฆาตพยาบาทคนบางคน คู่กรณีของเรา หรือว่าเราเคยทำอะไรให้เขาคิดคาดพยาบาทเรา ไม่ว่าจะในอดีตหรือว่าในปัจจุบัน ท่านก็ควรที่จะทำบุญและอุทิศหาให้เขาเหล่านั้น การทำบุญเพื่ออุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น สามารถทำได้หลายแบบ แต่แบบที่ดีที่สุดก็คือการไปถวายปัจจัย ไปถวายสังฆทาน หรือว่าใส่บาตรทุกๆเช้า อย่างน้อยเจ็ดวัน เพื่ออุทิศหาเขาเหล่านั้น และการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็คือก่อนที่ท่านจะกล่าวคำถวาย หรือว่าก่อนที่ท่านจะป่อนปัจจัยลงใส่ตู้บริจาค ให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และอย่าให้เขาได้มาจองเวรจองกรรมกับข้าพเจ้าเลย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นพยานด้วยเทอญ สาธุ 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 หลังจากนั้นก็ป่อนปัจจัยใส่ตู้บริจาคได้เลย ถ้าเป็นสังฆทานก็ถวายพระได้เลย แล้วชีวิตของท่านก็จะราบรื่น จับอะไรทำอะไรก็ราบรื่น ง่ายดายไปหมดซะทุกอย่าง ไปที่ไหนทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือ ชีวิตรุ่งโรจน์อย่างแน่นอน เคล็ดลับข้อที่สองคือการรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้น คือการเสริมดวงสร้างบารมีให้แก่ตัวเราและครอบครัวจะมีความสงบสุข จับอะไรค้าขายอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ การรักษาศีลห้านั้น คือสิ่งที่จะทำให้เราร่ำรวยมากกว่าคนอื่น และประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าท่านรักษาศีลห้าอยู่แล้ว ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่าน แต่ว่าถ้าท่านยังไม่ได้รักษาศีลห้า ก็ขอให้ท่านรักษาศีลห้า ศีลห้านั้นมีอยู่ห้าข้อ ก็คือ ข้อที่หนึ่ง การงดเว้นจากการฆ่า การไม่เบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น หรือว่าการไม่เบียดเบียนตัวเอง ข้อที่สอง คือการงดเว้นจากการลักขโมยของคนอื่น ของที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ข้อที่สามก็คือการงดเว้นจากกาม ก็คืออย่ามีกิ๊กมีชู้ ให้ซื่อสัตย์ต่อคนรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ข้อที่สี่คือการไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่พูดเพ้อเจ้อต่อคนอื่น เพราะว่าการพูดเพ้อเจ้อหรือการพูดไม่คิดนั้น มันจะนำปัญหามาสู่ชีวิตเรา แต่ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตของเราก็จะรุ่งโรจน์ ข้อที่ห้าก็คือการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย ถ้าท่านรักษาศีลห้าได้ทั้งห้าข้อ ชีวิตของท่านก็จะมีความสงบสุข จับอะไร ทำอะไร เงินทองก็จะหลั่งมาเทมา สิ่งที่ท่านเคยคิดเคยฝัน ก็จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน เคล็ดลับข้อที่สามคือการปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสรภาพ จะให้ดีกว่านั้น สำหรับคนเกิดวันจันทร์นั้น การปล่อยปลาให้เป็นอิสรภาพจะดีที่สุด การปล่อยปลานั้นควรจะปล่อยปลาที่อยู่ในตลาดที่จะถูกนำไปเป็นอาหาร เพราะว่าปลาเหล่านั้นชะตากำลังจะหมด ถ้าท่านช่วยยื้อชีวิตของปลาเหล่านั้น และให้มันได้อิสรภาพ ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวย ดวงชะตาของท่านก็จะดีขึ้น ไปที่ไหนก็ราบรื่น ไม่มีอันตรายใดๆมาขวางหน้า ไม่มีอุปสรรค ก่อนที่ท่านจะปล่อยปลานั้น ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาพระแถน จงมาช่วยเป็นพยานในการทำบุญของข้าพเจ้าในเวลานี้เถิด ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทอง สิ่งที่เคยคิดเคยฝัน ก็ให้เป็นความจริงทั้งหมด สาธุ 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 แล้วก็ปล่อยปลาเหล่านั้นให้เป็นอิสรภาพได้เลย แล้วท่านจะรู้สึกว่าชีวิตของท่านได้เบาสบาย และมีความสุขตลอดวันเลย เคล็ดลับข้อสุดท้ายคือการไหว้พระสวดมนต์ การไหว้พระสวดมนต์นั้นมีความสำคัญมากในการเสริมดวงชะตาสร้างบารมีให้แก่ท่าน ไม่ว่าดวงท่านจะตกต่ำแค่ไหน การไหว้พระสวดมนต์นั้นจะช่วยชุบชูดวงชะตาวาสนาของท่านให้แข็งกล้า ให้อยู่ในกระแสของเงินของทอง เพราะว่าการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนก็เหมือนกับเกราะป้องกัน สิ่งอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปัญหาต่างๆ ให้ออกไปจากชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องดีๆ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ มีแต่เงินแต่ทอง เหลือกินเหลือใช้ ดวงชะตาวาสนาดี มีความสงบสุขในครอบในครัว วิธีการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ก็คือตั้งนะโมสามจบ สวดพุทธคุณอิติปิโส แล้วก็แผ่เมตตา แล้วท่านจะกลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ร่ำรวย มีเงินมีทอง และประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงร่ำดวงรวย เปิดโชคชะตาวาสนาดี เปิดกระแสแห่งเงินแห่งคำหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน